ด้านหลังผมแม่น้ำโขง เรียบร้อยครับ บ่เหลือหยังเลยครับพี่น้อง พูดครับมนุษย์เกาะ เหลือแต่กระท่อมมนุษย์เกาะอยู่หันครับผม จักเป็นอยู่จังไดครับผม บ่ได้มาหลายมือจากสัง อ่าน้ำท่วมจีนครับ ส่งผลกระทบ น้ำท่วมประเทศจีนครับนี่ไหลลงมาน้ำโขง เรียบร้อยครับ ท่วมเบิดพี่น้อง เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศครับผมสักครู่ไปกันเลยครับ เราฟังจากข่าวประเทศจีนน้ำท่วม ครั้งยิ่งใหญ่ครับ เขาก็เลยต้องรีบมาแม่น้ำโขงเฮาเพราะว่า น้ำท่วมจีนมันก็ต้องไหลลงแม่น้ำโขงครับ นี่ส่งผลกระทบแล้วครับเรียบร้อยเลยครับนี่ ท่วมเบิดครับบ่เหลือเลยครับ เหลือแต่กระท่อม ชาวเกาะเฮา เห็นนิดเดียวครับผมสงสัยสิหนีตายแล้วครับ พูน สงสัยสิบ่มีผู้ผู้อยู่แล้วครับผมสงสัยขี่เรือออกแล้วครับ ท่วมเบิดเลยครับแม่น้ำโขงขึ้นครับ ขึ้นอย่างรวดเร็วครับ เรียบร้อยเลย พ่อใหญ่สงสัยสิหนีแล้ว เรียบร้อยครับพี่น้อง ผลกระทบจากประเทศจีนน้ำท่วมใหญ่ครับไหลลงแม่น้ำโขง เฮาก็เลยต้องรีบ มาแม่น้ำโขง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่ามัน จั่งใด สรุปก็คือเรียบร้อยครับ ท่วมเบิดเลยครับ หาดทรายแก่งหินโขดหินเรียบร้อยเบิดเลย นี่ครับกระท่อม กระท่อมมนุษย์เกาะเฮาสงสัยสิขี่เรือหนีแล้วครับ ท่วมเบิดแล้วครับอยู่บ่ได้ครับ ระดับน้ำมาเร็วครับ สิ่งที่ผมรอมาหลายเดือน คืออยากเห็นภาพนี้แหละครับ นี่คือแม่น้ำโขง ผลกระทบจาก จีนน้ำท่วมใหญ่ ไหลมานี่เลยเรียบร้อย แบบนี้เลยครับพี่น้อง เดินดูครับพี่น้อง น้ำท่วมแล้วน้ำขึ้นแล้ว เก็บภาพสวยๆ สิ่งที่เรารอคอยมาหลายเดือน ประมาณนี้ครับพี่น้อง ท่วมแล้วท่วมแล้วหาปลาแนวใดน้อน้ำขึ้นหลายๆนี่น้อ โอ้ แม่นทีมงานเฮานี่ตัวซั่น โอ้การตักซ้อน หัวหน้าค่ำ กับประดิษฐ์ บุญสู้เสี่ยวตัวนี้ โอ้อยู่นี่ตัวซั่น ป๊าดโธ่ เบิ่งการตักซ้อนเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนที่ว่าถือฟ้า
ชมการตักซ้อน น้ำของขึ้น
นี่พอผมมาถ่ายเดี๋ยวผมคนเบิ่งแหน่
ได้แน่อยู่บ่
เออได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ นี่ครับ การตรงสอน โอ้น้ำพิทยานคัก วิถี การตรงซ้อน โอ้ ลองมานำน้ำ ถือให้แน่อืมบ่ถืออีก แล้วบ่ได้ช็อตเด็ด พูนครับ โอ้ ห่วยบ่ธรรมดาตัวนี้ ปาด
มาลงมาดู
ตามติด ตามติดที่เบิ่งใกล้ๆ
อ่าเราไปใกล้ ลงมาเลยดู
มายามปลาอืดน้ำมันเกิน นั่นแหละ
อืม มันมา หามือหามือที่แล้วที่มือที่แล้วว้ายคนเบิ่งบ่คนทายบ่
ข้าวเดียวได้ถ่ายข้าวเดียวได้ถ่ายแล้วเนาะ
อืม
โอ้ แสดงว่ามันขึ้นได้หลายมื้อแล้วบ่นี่
เออ
โอ้
น้ำมันขึ้นบ่หลายมื้อเลยว่ามันวิดหม่องมันถือปลา
โอ้หมอกวิดมันวิดมันเลยหม้องถือปลา
มันเลยมองถือปลามาล่ะ นี่ก็หายากแล้วบาดนี้ ลงมาได้เบิดละได้นี่
สิเบิดแล้วหันนี้ก่อนแล้วสิไปขึ้นมา
<laughs> บ่เป็นหยัง โอ้
อาจารย์นี่
อ่าเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
โอ้ปวดแขนตะหน่ายเด้นี่เนาะ
เอ้ย
เพราะว่ามันสู้กับน้ำ นี่ วิธีการตรงซ่อน แม่น้ำโขงครับ
เออเอาได้ลงยูทูบลงเขาอยู่ดีตัว งานคำมันก็ได้ตัวใหญ่มันปลาตองใหญ่
โอ้ จึกให้ผมดู ฮึนั่นเอาแล้วครับ
จึกแล้วจึกแล้วจึกแล้ว
เอาแล้วโอเคเลยกันนี่ โอ้โถยังสวยงามเลย
เห็นเลย
นั่น
เห็นเลย
ของแท้
อ้าว
ใช่ละผู้ที่ผู้ที่จับอ่ะ
จับเองนี่แหละเธอนี่แหละ
โอ้โห ได้หนึ่งลายแล้วครับนี่ แต่เป็นอยู่ในถุงเพิ่นอยู่ตัวสามแขนนี่ โอ้ นั่น
ปลาจอกน้อย
ปลาจอกหน่อย นี่
จอกเป็ก
แจ๋วแจ๋ว
โมเมนโจก บ่ทันได้ดอก นี่มันคือทีมหอยาลงน้ำ
เอาเบิ่งครับ
หอยามึงหอยากู
โอ้ยบ่แม่นของเจ้าบ่
โอ้ยของกูตัวนี้
โอ้
ผมบ่ทันได้หลายปานใดได้อยู่ก็บ่หลาย
นี่
โอ้
โอ้
บ่ได้กิน
ตรงซ้อน
ซื่อๆดอกขาดสิได้ภาพซื่อๆดอกบางหัน
โอ้ ได้ภาพหนึ่งจบเชื่อ
หันมาคือช่วงน้ำขึ้นใหม่ๆฮะ
โอ้ยทนทายบ่อีกเลยมา
ได้หุ่นเด้อเฮ้ยเขาที่ยังถือ
เออ
เห็นบ่
แคมปิ้งนะแคมปิ้งเขาถือหลาย
แคมปิ้งแคมปิ้ง
ลงไปถ่ายนะแคมปิ้งนั่นก็ถือหลาย
มันถือมันถือปลาตัวใหญ่พร้อมอยู่หั่น
โอ้
ลูกมูลลูกมีนปลาคบปลานางเขาถืออยู่หั่นเบิดเดียวนี่
โอ้
แต่มือน้ำของขึ้นพุ่น
เอาซะ เอาสิ ขอบคุณที่ให้การถ่ายทำ เอาสิจบคลิปไปกับอัน เซียน ตักสอนอยู่นี่แหละครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ ช่องฮานำเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้ลาไปกันน้ำโขงขึ้นเลยครับ สวัสดีครับ ปึ๊บ